สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว chitchana Saichompoo กลุ่มหนึ่ง เลขที่ แปด ผู้เข้ารับการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ดิฉันขอแสดงวิสัยทัศน์ในเรื่องของการบริหารงานทั้ง สี่ ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายบุคคล ฝ่ายวิชาการ งบประมาณ และบริหารทั่วไปในยุคดิจิทัล เนื่องจากว่าโลกในยุคปัจจุบันนี้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในเรื่องของเทคโนโลยีและการสื่อสาร ทำให้หน่วยงานองค์กรต่างๆ สามารถที่จะส่งข้อมูล ข่าวสารหากันได้อย่างไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของบุคคล ระยะเวลา และสถานที่ ดังนั้นเทคโนโลยีจึงเข้ามามีบทบาทสำคัญในการบริหารงานทางด้านการศึกษา ดังนั้นถ้าดิฉันได้รับการบรรจุแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ดิฉันตั้งใจที่จะพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีอย่างกว้างขวาง ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน คอมพิวเตอร์ หรือแอปพลิเคชันต่างๆ และดิฉันตั้งใจที่จะพัฒนาเทคโนโลยีดิจิทัลให้มีคุณภาพ ครอบคลุมการใช้งานที่หลากหลาย โดยจะมีการนิเทศกำกับติดตาม การนำไปใช้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์ หรือบุคคล บุคลากรที่จะนำสื่อหรือเทคโนโลยีต่างๆไปใช้ เพราะดิฉันคิดว่าถ้าเราพัฒนาในเรื่องต่างๆเหล่านี้แล้ว จะทำให้การบริหารงานทั้งสี่ฝ่าย มีเหมาะสมกับยุคสมัย มีประสิทธิภาพ และคุ้มค่า ขอบคุณค่ะ